เอออยู่เมืองนอกมันลำบากนะคะ ถ้าไม่มีความอดทนพอเนี่ยก็อย่ามาเลย อยู่แล้วก็ต้องทำงานทำงานงกงกงกแล้วก็เก็บเงินเพื่อที่จะได้บินกลับไปที่เมืองไทย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional.
เอ้ย
Call it what you want it.
มาถึงนานหรือยัง
'Cause when I leave you like that.
เป็นไงลูกเหนื่อยไหม
Joo, enemmän. En ole hirveän hiki.
เหงื่อออก
Joo,
หน้าแดงเลย
En mä niinku yritin juosta.
วิ่งบ้างหรือเปล่าหรือว่าเดินอย่างเดียว
Öö,
วิ่ง
Ving, ving, äh, ving enemmän sit vaan.
ด้วย
Tai ainakin enemmän ving.
วิ่ง วิ่งมากกว่าเดินเหรอ โอเค
Ainakin tu, äh,
โอเค ไปดื่มน้ำลูกไป
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh.
ว้าว อันติทำไมหันก้นให้แม่อะลูก อันติ อันติ
Light bulb goes off in your head.
You say I'm a little odd.
หันก้น
I love to make a mess.
<laughs> อันไหนหันก้นให้แม่
Guess I'm a little, guess I'm a little. Light bulb goes off in your head.
หืม
You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional.
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับปายในช่อง Damjangsdiary นะคะกินข้าวอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนปายก็อยากจะมานั่งเมาส์มอยหาเรื่องเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเออไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันแล้วจะสองอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ก็เออวันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของคนเมืองนอกนะคะ คนอยู่เมืองนอกให้ทุกคนฟังก็เห็นหลายๆคนเขาบอกว่าเอออยู่เมืองนอกมันลำบากนะคะ ถ้าไม่มีความอดทนพอเนี่ยก็อย่ามาเลยเนาะมันต้องใช้ความอดทนมันเออก็ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า มันก็จริงของเขานะคะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าก็เหมือนคนโสดก็อยากมีแฟน คนมีแฟนก็อยากเป็นโสดอะไรประมาณนี้เลยเนาะ <laughs> ถ้าถามไปนะคะ ทุกคนว่าย้ายมาอยู่เมืองนอกแล้วมันลำบากจริงไหม มันต้องปรับตัวเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นเชียวเหรอถึงขนาดที่ เออบางคนเขาบอกว่าถ้า มีความอดทนไม่มากพอเนี่ยก็อย่ามาเนาะว่ามันมันลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆแล้วมันก็ จะว่าลำบากมันก็ได้ไม่ได้ลำบากนะคะ ทุกคนมันก็แล้วแต่คนเนาะเออ หลายๆคนก็ย้ายมาเพราะว่ามาสร้างครอบครัวนะคะ ทุกคนบางทีเนาะเนื้อคู่ก็เราก็ไม่รู้ว่าเนื้อคู่เรามันจะเป็นคนชาติเดียวกันหรือว่าต่างชาติอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเนื้อคู่เราบังเอิญว่าเป็นคนต่างชาติเราก็ต้องย้ายมาด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะเราย้ายมามันก็จะง่ายกว่าอะไรแบบนี้ <laughs> นะคะ แต่ว่าพอมาอยู่แล้วมันก็ต้อง ทุกคนมันก็ต้องปรับตัวแหละค่ะเพราะว่าทั้งสภาพอากาศทั้งเออภาษาวัฒนธรรมอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องมาแรกๆมันก็ต้องก็ต้องปรับตัวต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ เออ พออยู่ไปสักพักเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วฝรั่งเขาก็ ทำงานนะคะ ทำงานหาเช้ากินค่ำปกติ นะคะ จะมีส่วนน้อยที่ ย้ายมาแต่ย้ายตามแฟนมาแล้วก็มา เอ่ออยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆ เป็นเอ่อ มาดามต่างแดนอะไรประมาณนี้เนาะอันนั้นก็เป็น ก็เป็นความโชคดี ของคนคนนั้นไปนะคะ ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนวาสนาของเรามันไม่เท่ากันนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันก็ถ้าเราอยู่แล้วมีความสุขนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเรากับตัวแฟนของเรานะคะ แฟนชาวต่างชาติของเรา ถ้าเรารักกันนะคะ ทุกคนอยู่ด้วยกันมีแบบมีความสุขเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็เออช่วยกันทำมาหากินสร้างครอบครัวนะคะ มันก็ไม่ได้ความลำบากเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการอยู่เมืองนอกนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าย้ายมาแล้วเออสามีดื่มเหล้าหรือทำร้ายร่างกายหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็อย่าไปทนนะคะทุกคนหลายๆคนก็จะบอกว่าเออไปอยู่เมืองนอกแล้วก็เอออยู่ได้ยังไงไม่คิดถึงบ้านเหรออยู่แล้วก็ต้องทำงานทำงานงกงกงกแล้วก็เก็บเงินเพื่อที่จะได้บินกลับไปเอ่อที่เมืองไทยนะคะ คือยังไงเมืองไทยก็เป็นบ้านเราเนาะทุกคน พ่อแม่ญาติพี่น้องของเราอยู่นู่นเราก็ต้องกลับไปเออก็จริง มันก็จริงของเขาทำงานงกงกเก็บเงินแล้วก็เพื่อที่จะได้เอ่อกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าเราก็ดูที่ความสุขของเราค่ะทุกคนเออเราได้อยู่เราได้สร้างครอบครัวที่นี่ถึงเราจะต้องเก็บงานเอ้ยไม่ใช่ ถึงเราจะต้องทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ บางคนก็เออเก็บเงินได้ยังไม่พอที่จะที่จะไปก็ต้องรอหลายๆปีเหมือนไปนี่เองก็สี่ปีแล้วนะคะ ไม่ได้กลับเมืองไทย <laughs> แต่ว่าเราก็อยู่แบบช่วยกันทำมาหากินมันก็ไม่ได้ลำบากนะคะทุกคนมันไม่ได้สบายแต่ว่ามันไม่ได้ลำบาก แต่ว่าเรามีความสุขให้เรามองที่ความสุขนะคะ มันก็เออชีวิตครอบครัว มันก็มีกระทบกระทั่งมีทะเลาะมีดีกัน แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วมีความสุข เราพอใจในในสิ่งที่เรามีเราเป็นเรื่องไม่ไม่ต้องไปมองคนอื่นเขามากมายหรอกค่ะ ถ้าเจอแฟนเป็นชาวต่างชาติ ถ้าเราย้ายตามเขาเดี๋ยวเราก็ปรับตัวเราก็มีความสุขในแบบของเรา มันมันก็ขึ้นอยู่กับกับเรากับกับตัวแฟนของเรานะคะ ความความลำบากความอะไรต่างๆ มันก็เป็นส่วนยิบย่อยรอบข้าง ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นมุมมองของปายเนาะว่าปายมองที่เออปายมีครอบครัวที่ดีนะคะ มีสามีที่รักเรา มีลูกที่น่ารักนะคะ น่ารักสำหรับเราเนาะ อันนี้ก็พอแล้วคือทำมาหากินแล้วก็ก็ช่วยกันทำไปค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้ละค่ะ ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันค่ะทุกคนยิ่งพูดยิ่งงง <laughs> นะคะ ขอบพระคุณเออเพื่อนๆพี่ๆที่ยังแวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ